ตื่นตี 5 มาทำเมนูกับข้าวกินกันครับ ผัดกะหล่ำปลีใส่หมูสับ และเมนูผัดเห็ดใส่ซอสเห็ดหอม ตอนเช้าแบบนี้ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นไข่เจียว ผมตื่นตั้งแต่เช้ามืด แต่กว่าจะทำเสร็จได้กินข้าว ก็สว่างจ้าแบบนี้แล้วครับพี่ๆ เริ่มต้นด้วยวันนี้ยายปลุกตั้งแต่ตี 5 บอกว่าให้ตื่นมาทำกับข้าวครับ เวลานี้อยากจะบอกว่าผมง่วงสุดๆ แต่ก็ตื่นครับ กลัวไปโรงเรียนไม่ทัน ช่วงระหว่างที่ผมไปล้างหน้าแปรงฟัน ยายก็ทำหน้าที่เป็นคนหุงข้าวนะครับ เชื่อว่ามีพี่ๆ หลายคนสงสัยว่า ผมตื่นเช้าแบบนี้ทุกวันไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ทุกวันครับ ผมจะตื่นเช้าส่วนใหญ่วันที่ไปโรงเรียน เพราะว่าตื่นมาทำกับข้าวครับ บางวันผมตื่นสายก็มีนะครับพี่ๆ วันไหนที่ผมตื่นสาย ยายก็จะทำกับข้าวให้กินครับ ส่วนวันนี้เมนูที่จะทำก็คือผัดกะหล่ำปลี และก็ผัดเห็ดด้วยนะครับ วัตถุดิบพร้อมแล้ว ไม่รอช้าเรามาเริ่มผัดกันเลยครับ สำหรับเมนูผัดกะหล่ำปลีหมูสับ เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของผมเลยครับ ทำง่ายเสร็จไวแถมอร่อย ช่วงไหนที่มีกะหล่ำปลีผมก็จะทำกินบ่อยๆ นะครับ และเมนูผัดของผมอร่อยแน่นอน เพราะผมใช้ซอสปรุงรสลุงหนวดขวดส้มของภูเขาทอง ทุกเมนูผัดผมใช้ตัวนี้เลยครับ รับรองว่าเมนูรสชาติดีอร่อย ทำให้การทำเมนูของเราง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ ไม่ต้องปรุงเยอะแต่ก็อร่อยได้ ดูนี่สิครับ เมนูผัดกะหล่ำปลีหมูสับของผมน่ากินสุดๆ ได้มาแล้วนะครับ สำหรับเมนูแรกพี่ๆ ให้กี่คะแนนดีครับ มาต่อกันที่เมนูผัดเห็ด ใส่ซอสเห็ดหอมเสร็จแล้ว ปรุงต่อด้วยซอสลุงหนวดขวดส้มเลยครับ จะบอกว่าปรุงแค่สองอย่างก็อร่อยได้ ทำการผัดไปมาจนกว่าจะสุก เวลานี้จะบอกว่าหอมมาก ใส่ต้นหอมอีกสักหน่อย เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูที่สอง ผัดเห็ดของผมน่ากินไหมครับ มาต่อกันที่เมนูสุดท้าย เช้าๆ แบบนี้ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นไข่เจียว อันนี้ผมจะบอกว่าผมทอดกินบ่อยมากเลยครับ และทุกครั้งที่ผมทำเมนูไข่เจียว ผมก็จะกินคู่กับซอสพริกเผ็ดน้อยของภูเขาทองครับ ตัวนี้ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย เผ็ดที่ใครๆ ก็ทานได้ ตอนนี้เมนูทั้งหมดที่เราทำวันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ได้มาหน้าตาก็จะประมาณนี้ ไม่รอช้าเดี๋ยวจะขอตัวไปทานกันก่อนแล้วนะครับ เพราะเวลานี้แดดออกแล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับพี่ๆ บ๊ายบาย